สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมพระปิดตาอีกสักองค์หนึ่งนะครับ ที่ติดอยู่ในบ้านมา 40-50 ปีแล้วนะครับ พระที่ติดอยู่ในบ้านในช่วงของภาคตะวันออกระยองจันทบุรีอะไรช่วงนั้นผมคิดว่าน่าจะ มีมาในช่วงที่คุณพ่อผมไปรับราชการเมื่อสมัยสัก 2510 ถึง 2520 กว่าๆนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อคง มีพระยานหลวงพ่อคง มี จำได้ว่ามียันพัดโบกของหลวงปู่ค่ำอยู่ด้วยนะครับ ในตอนนั้น แล้วก็แบ่งให้น้องคนหนึ่งไปนะครับเพราะเขามาถึงบ้านแล้วก็อยากได้ผมก็เลยโอเค ให้ไปนะครับ ทีนี้มาเจอว่ามีพระปิดตาจัมโบ้นะครับ รุ่นนี้อยู่นะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลนะครับว่า เป็นพระปิดตาอะไรนะครับ ก็คือเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ค่ำนะครับ วัดวังหว้าจังหวัดระยองนะครับ ปี 2518 นะครับ เนื้อดำ ผงใบลานนะครับเพื่อนๆ ชื่อรุ่นก็ลาภผลพูลทวีมีเสน่ห์นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ เน้นเมตตามหานิยมค้าขายเจรจาเรื่องราวต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับเพื่อนๆว่าเมืองระยองเนี่ย ก็เป็นเมืองชายทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นชาวประมงที่ออกทะเลเนี่ย ก็จะต้องเจอกับลมพายุที่รุนแรงบ้างนะครับ หลวงพ่อเนี่ยท่านก็เลยสร้างยันพัดโบกขึ้นมาเพื่อ ช่วยให้ชาวประมงเนี่ยได้รอดพ้นจากภัยพายุต่างๆ พวกนี้นะครับ เป็นที่โด่งดังไปทั่วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมจำได้พยันพัดโบกเนี่ยจะเป็นสีแดงกับขาวนะครับ อย่างละครึ่งมั้งนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมปิดตา จัมโบ้กันนะครับวันนี้ หลวงปู่เนี่ยมรณภาพตอน ปี 2540 นะครับ ตอนนั้นท่านน่าจะอายุประมาณ 100 ปี 1 เดือน 11 วันนะครับ เท่าที่อ่านมาเจอในประวัตินะครับผม ก็รุ่นนี้ก็ทันแน่นอนนะครับถ้าปี 18 เพราะว่าหลังจากนั้นอีกทั้ง 22 ปีนะครับ ท่านถึงจะมรณภาพนะครับเพื่อน เดี๋ยวมาดูลักษณะ ด้านหน้าด้านหลังกันนะครับ ก็เป็นปิดตามหาลาภเนี่ยนะครับ จะซูมนะครับ นี่นะครับ เนื้อหามวลสารก็เยอะเลยนะครับ มีเม็ดเม็ดแดงแดงขาวขาว เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็เพิ่งส่องครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อยู่ในซองนะครับ มานานเลยนะครับ เพื่อนดูซองเอาละกันนะครับ เนี่ยว่าเก่าแค่ไหนนะครับ เนี่ยนะฮะตัวซอง อย่างเก่าเลยครับ มีแค่ซองก็มีอายุแล้วนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวลองวางให้ดูอยู่ในซองนี้มาเลยนะครับ เดิมๆมาอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหามวลสารโดยรวมขององค์พระก่อนนะครับ ตรงสะดือมียันนะครับ แล้วก็มีกำไลข้อเท้านะครับ ก็มี กระจายตรงเหมือนเป็นผ้านะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผม เดี๋ยวมาดูข้อความกันนะครับ ว่าเขียนว่าอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ มีเนื้อปิ้นๆ จากการกดนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ มาดูข้อความกันครับเพื่อน ลาภนะครับ ผลนะครับ พูนนะครับ ทวีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนะครับ เบอร์นิดนึง มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็เป็นยันนะครับ กลมๆอยู่นะครับ ด้านล่างก็จะมีฟอนต์เขียนนะครับ ว่าอะไรเอ่ย ผมอ่านผ่านหน้าจอไม่เห็น เดี๋ยวขออนุญาตดูกล้องนิดนึงนะครับ โอเคครับ เขียนว่าหลวงปู่คร่ำนะครับ วัดวังหว้านะครับ ระยองนะครับผม ก็ครบนะครับ มีทั้งชื่อรุ่น มีทั้งยัน มีทั้งชื่อหลวงพ่อนะครับ จำง่ายนะครับ ผ่านไปกี่ปีก็ยัง สืบค้นได้ง่ายนะครับ พระแบบนี้ดีเลยครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับ ขอให้แท้แล้วก็มีประวัติชัดเจน ค้นหากันได้ง่ายครับ เดี๋ยวนี้ใน Google นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดกันดีกว่าครับ ผมเพิ่งวัดครั้งแรกนะครับ 3.3 นะครับ 2.7 นะครับ เดี๋ยวดูลงเต็มๆนะครับ ใกล้จะ 6 นาทีละ เป็นเบื้องต้นกันไปนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ มวลสารกระจายเยอะมากๆนะครับเนี่ย อัดแน่นเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเราพบกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปด้วยพระปิดตาจัมโบ้รุ่น ลาภผลพูลทวีมีเสน่ห์ปี 2518 เนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อดำนะครับ ของหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้านะครับผม เจ้าของยันพัดโบกอันโด่งดังนะครับ ของจังหวัดระยองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ